เก็บร้านแล้วก็ไปหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดินเลียบชายทะเลประจวบ ถึงแล้วเจ้ล๊ะขนมบ้าบิ่น หิวเลยอ่ะ มาดูแม่ค้าหยอดขนมกันดีกว่า เนื้อมะพร้าวแบบจุกมาก หยอดไปแล้ว หยอดแบบไม่ยั้งเลยจ้า น่ากินน่ะ นี่ดึกแล้วนะ แต่ว่าของกินยังเยอะอยู่เลย ดู โอ้ย ชอบแม่ค้าร้านนี้จัง ไม่หวงเครื่อง เนื้อมะพร้าวเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะ เนื้ออ่อนกำลังดี กลับด้านแล้วจ้า คือหอมมาก ยืนอยู่หน้าร้านคือกลิ่นหอมมาก ดู ชิ้นก็ใหญ่ด้วยนะ ตัดแหละ แม่ค้าบอกว่าเป็นสูตรแป้งข้าวเหนียวดำ แต่ที่มองๆอยู่ก็แทบจะไม่เห็นแป้งแล้วนะ เสร็จแล้ว ตัดเป็นชิ้นพอดีคำเลย ดูเนื้อมะพร้าวที่แลบออกมาดิทุกคน เสร็จแล้ว ได้กินแล้ว ดูชิ้นดิ ลองไปหากินกันนะ ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ถนนคนเดินประจวบ เจ้ล๊ะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนจ้า